สายของวันที่ 13 กันยายนนะ วันนี้วันที่ 3 การเดินทางแล้วก็มุ่งหน้าสู่ประเทศแคนาดานะ วันนี้คลื่น ไม่เท่าไหร่ครับแต่ลมแรงเป็นพิเศษแล้วครับวันนี้นะ ลมแรงมาก มีฟ้าขมุกขมัวด้วยนะครับ ลมเราน่าวิ่งสวนคลื่นอยู่ คง speed ไม่เท่าไหร่แล้วนะ ไม่น่าจะถึง 10 น็อตด้วยซ้ำไปกันนะ เราหมายกำหนดการเราจะถึงวันที่ 20 ประมาณ 20 กว่าๆประมาณนี้นะ เรือเราก็ยังล้างระวางกันอยู่นะ ความยากมันอยู่ตรงนี้แล้วนะ มัน คาบ เจ็ตโคกมันอยู่ด้านบนนะเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปบาร์ ข้างบนได้ ต้องรอว่าเมื่อไหร่มันจะ ขึ้นจะเบาลงนะ เนี่ย ลมคลื่นไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นเรือเรามันหนักเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ไอ้นี่เรือเรามันเบานะ มันก็เลยจะโคลงนิดหน่อย ภาพคืนมาเนี่ยเรือออกมาจากพอร์ต อาวิเลสนะ มีพิธีไหว้แม่ย่านางกันนะเป็นประเพณีชาวเรือนะครับนะ ของไหว้ก็มี สุรานะเหล้าไหไก่คู่ <laughs> ประมาณ วันนี้ไม่มีหัวหมูครับใช้หมูสามชั้นเอา ไก่ตัวนะครับ ก็
16
ช้างลูกม้าขอพรจากแม่ย่านางให้
9
ทำงานด้วยความราบรื่นนะเดินทางปลอดภัย
แขกคนไม่ได้ผมนะ ไม่มีครับ ลองเลยไหมครับลองได้
ไม่เอา
คนเดียว
ขอพรจากแม่ย่านางนะ ใน การงานราบรื่นเดินทางปลอดภัย แม่ร่ำแม่รวยสิ้นเดือนนี้ขอให้ถูกหวยนะ สภาพ ระวางห้าครับนะ หลังจากที่เราลง น้ำยาไปเสร็จนะมันก็จะมีคราบเหลืออยู่นะคราบเศษสินค้าเก่าเป็นเพชรโค้กนะ เราก็ใช้ น้ำแรงดันสูงจาก high pressure นี่นะฉีดเท่าที่ฉีดได้นะ อากาศมันไม่เป็นใจฮะ เราก็ ปกติเราก็ต้องใช้ไอ้ขึ้นกระเช้าฉีด จี้ตามจุดนะตรงที่เป็นคราบนะ อันนี้อากาศมันไม่อำนวยฮะ เราก็ต้องทำตามที่ เท่าที่ทำได้เลยนะ น้ำ หลังจากล้างระวางเสร็จแล้วมันก็จะเหลือเป็นคราบ สีดำๆเลยนะ ก็ตามมาโพก็สามารถที่จะดูดออก ข้าง เรือได้นะออกทะเล เปิดได้นะ ก็ไม่มีผลกับสิ่งแวดล้อม
สภาพคลื่นวันนี้ครับแรงมากครับ เรือเขย่าน่าดูเลยเมื่อคืนนี้สั่นสะท้านไปทั้งลำเลยนะ เครื่องจักรใหญ่เราก็ มีปัญหาครับนะ เมื่อเช้านี่ over speed trip นะ เรา เป็นระบบ safety device ของเครื่องจักรใหญ่นะ พอ เรือเจอคลื่นเนี่ย ใบจักรมันลอยนะเครื่องมันก็จะ surge นะ รอบวิ่งขึ้นไป130 รอบนะเครื่องก็จะ shutdown ทันทีเลยนะ2 รอบแล้วนะ แล้วเราวิ่งตอนนี้วิ่ง รอบ60 รอบแล้ว แล้วจังหวะมัน ใบจักรมันพ้นน้ำมันก็จะไม่ถึง120 130นะ เราเลี้ยงไว้ก่อนนะตอนเย็นอาจจะดีขึ้นนะกัปตันบอกนะ ให้เราผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะ อันตรายนะ blower ก็ต้องเดินไปตลอดนะ auxiliary blower นะ คลื่นแรงมากวันนี้เรือมันเบาด้วยนะ มันก็เลยใบจักรมันลอยครับเวลา เจอสันคลื่นอะไรเงี้ยชนน่ะ ท้ายมันก็กระดกนะ ใบจักรก็จะฟรีมันจะ หมุน over รอบมันไป สองรอบแล้วครับเนี่ยวิ่งไปน่าจะตอนเย็นเนี่ยเร่งขึ้นไปที่ full speed ahead นะ ที่85 รอบนะตอนนี้วิ่งไปสัก60 รอบกันนะ คลื่นมันโยกแรงมาก เรือเราวิ่งรอบสูงก็ไม่ได้ครับ overspeed มันทิปนะ ต้องวิ่ง half ไปก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นๆก็น่าจะดีขึ้นนะน่าจะเร่งเครื่องได้ เครื่องมันดับไป 2-3 รอบแล้วเมื่อกี้เนี่ย นะ ตอนเวลามันตกท้องคลื่นเนี่ย มันก็จะใบจักรมันก็จะฟรี ทำให้เครื่องมันหมุน overspeed เลย ลมก็ค่อนข้างแรงอะ จริงๆมันก็ไม่ถือว่าแรงเท่าไหร่นะ แต่ว่าเรือเรามันเบาอะพอดีเราวิ่ง ฟันคลื่นด้วยนะ ภาพวันนี้ ตีมาด้านฝั่งขวา เรือเราก็ยังล้างระวางกันอยู่อะ เตรียมฉีดน้ำยาอีกรอบหนึ่งอะ เวลามันมี ไม่ถึง10 วันนะก่อนจะถึงที่ แคนาดานะ มัน ความยากมันอยู่ตรงนี้มันขึ้นที่สูงไม่ได้นะ จะหาวิธี ล้างให้ได้เนี่ยเตรียมไดอะแฟรมไป การฉีดน้ำยาอีกรอบหนึ่งอะ จุดไหนที่มันยัง เปื้อนยังมีคราบอยู่ก็จะฉีดซ้ำไป ฉีดซ้ำไปอีกนะ เย็นนี้น่าจะเงียบแล้วนะคลื่นนะน่าจะวิ่งได้แล้วอันนี้วิ่งแล้วแค่60 รอบอะ จะโค้งน่าดู พอจบวันนี้นะอันนี้ก็จะเย็นก็จะนั่น เหลืออีกลูกหนึ่งนะ ร่องความกดอากาศต่ำอีกสัก 2-3 วันข้างหน้าก็จะเจออีกแต่ว่าไม่แรงก็เนี่ยขนาดนี้นะ จังหวะมันโยกแล้วนะเรือโยกอะ รอบมันจะไม่นิ่งไงมันจะสวิงขึ้นสูงไง ระบบ safety ก็จะตัดเครื่องดับไปเลยนะเนี่ย เครื่องหางเสือครับ คลื่นแรงนะ ทำงานตลอดเวลาเลยนะ รักษา position เอาไว้นะ ล้างระวางกันนะครับ
น้ำแตกก็แยกทางเลย
มาแล้วนะพี่ ก็ ล้างเสร็จแล้ว ล้าง ระวางสีเป็นระวางที่ค่อนข้างใหญ่นะ ลองจากระวาง3ครับมีความยาว28 เมตรนะ กว้างก็ประมาณ24 เมตรอะ สูงก็ ประมาณ20 เมตรนะความสูงนะ แล้วเล่น ฟุตบอลเล็กๆได้เลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็ น่าจะเก็บสุดท้าย เป็นแต่ว่าเราจะมีเวลาขึ้นไป ทำความสะอาด ตรงที่เป็นคราบนะ อันนี้มัน จะค่อนข้างลำบากหน่อยมันทำที่สูงไม่ได้นะ เราก็จะเก็บ เพราะว่า สินค้าเที่ยวที่แล้วมันเป็น petcoke อะนะ เราเปลี่ยน product มาเป็น grain นะเป็นข้าวสาลี มันก็เลยต้อง sweep ต้องล้างให้สะอาดเนี่ยนะ ตรงไหนที่มีรอย crack รอย แตกของสีนะแล้วก็จะ ทาสีใหม่นะ ซ่อมสีนะ ก็ผ่านไม่ผ่านก็ต้องรอ surveyor อีกทีหนึ่งนะ ก่อนที่จะโหลดสินค้าก็จะมี survey เข้ามาตรวจสภาพ ระวางกันนะ นี่มี พื้น tank top เรานะ มีปัญหาอยู่นะ แล้วมันรั่ว มันจะเชื่อมเพราะนี่ตรงกลางนี่เป็นถังน้ำมันนะ เรา จะทำการดูดน้ำมันออกแล้วก็ลงไปล้างสักหน่อยนะ แล้วจะเชื่อมเนี่ยนะเป็นรอย crack อยู่ตรงนี้นะ น้ำพุ่งเลย ความยากอยู่ตรงนี้ฮะบางทีมัน สถานการณ์ไม่เป็นใจนะ ก็ ที คลื่นลมแรง เรือก็วิ่งไม่ได้ช่วงนี้ เสร็จ เป็นถังน้ำถ่วงเรือครับ ตอนนี้เป็น topside tank ระวาง3นะ ก่อนที่จะ เข้าเมืองท่าครับเราก็จะมีการ
ฟิวสีขวานี่ยังดู ต่อใช่ไหมฮะ
exchange ballast นะ ปั๊มน้ำ จากเมืองท่าที่แล้วมาเปลี่ยนเป็น น้ำทะเลนะ
ครับทำไมมันนิ่งนะครับ
ผ่านการ ทรีทเมนต์จาก ballast water treatment ของเรานะ
ใช่มันนิ่ง แล้ว
เราจะสูบจนล้นนะจนล้นถัง flow มาตรง air vent กันเลยทีเดียวนะในการ exchange ballast กันเนี่ย วันนี้คลื่นแรง เมื่อเช้านี้เครื่องดับไป2 ครั้งนะ over speed trip นะ อีก 7 วันนะอีก 7 วันเราจะถึงที่ port คิวเบกประเทศแคนาดานะตอนนี้เราอยู่กลางมหาสมุทรแอตแลนติกเลยนะ กลางระหว่างตรงกลางเลยฮะ อากาศค่อนข้างเย็นนะ แดดค่อนข้างสูงทีเดียวตอนนี้ ฝาถัง topside tank starboard side คลื่นก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมอะ นี่กลาง มหาสมุทรแอตแลนติกกันเลยทีเดียวนะ ลม เช้าวันที่ 16 กันยายนนะ โอ้วันนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มฟ้าปิดเลยนะ คลื่น แรงพอสมควรนะ เมื่อคืนนี้เราเจอระดับ 5 เมตรเลยนะเมื่อคืนนี้นะ ตรงช่องตรง กลางไอ้หย่อมความกดอากาศพอดีนะเมื่อคืนนี้นะโอ้โหครับ ตีด้านข้างนะเรือเราแทบวิ่งไม่ออกเลยฮะ วันนี้งานของเราก็ จะลงล้างถังน้ำมันกันนะ ไปเคลียร์เพื่อที่จะเชื่อม ถัง ballast นะ ballast ถัง ballast สี่ ซ้ายขวาเลยฮะ รั่วนะ tank top แล้วต้องเคลียร์น้ำมันออกก่อน เพื่อที่จะทำการเชื่อมซ่อมได้นะ ไม่รู้ว่าวันนี้คลื่นแรงด้วย หรือจะลงได้แค่ไหนนะโอ้โหนี่ก็ฟ้าปิดเลย เรื่องโหดมากครับเมื่อคืนเนี่ยโอ้โห นอนไม่หลับนะ เรือมันก็มันเบาอะครับเรื่องของเรื่องนะ คลื่นมันก็ดูแล้วไม่เท่าไหร่อะถ้าเรือเราหนักมันก็ไม่อาการเท่าไหร่เหมือนที่เราวิ่งมานะ อันนี้พอเรือเรา เบาแล้วมันฟันคลื่นเนี่ย ฟันแต่ละทีนี่สนั่นหวั่นไหวครับของในห้องกระจุยกระจายไปหมดนะ มหาสมุทรแอตแลนติกนะฮะเรา ล่าช้าไปกว่ากำหนดการนะประมาณไม่ต่ำกว่า 3-4 วันนะ เพราะว่าเรือเราวิ่งไม่ได้ฮะ วิ่งไม่ออกเลยวันหนึ่งวิ่งไม่ได้ไม่กี่ไมล์เองไม่กี่ร้อยไมล์เองนะ100 กว่าไมล์ ด้านท้ายเรือล่ะ วันนี้นะ ทั้งคลื่นทั้งลมเร็วครับเราไม่ได้อยู่แล้วนะ รถเด็กเนี่ยลมมันจะกระ แทงมาตรงนี้ ค่อนข้างจะ แรงเลยทีเดียวนะ ทำงานลำบากฮะ ทำงานลำบากมากเลย ตรงจุดที่ใช้ ปั๊มดูดเขาเรียก bulkhead นะ นี่ก็มี คอย steam นะ สำหรับที่จะอุ่นน้ำมันเพื่อจะทำการ transfer ได้นะ ห้อง นี่ทั้ง322 center นะ ภาพก็ bulkhead ด้านหัวก็ มีขน steam นะ รอบเป็นช่วงๆนะ ท่อไส้ไก่ที่เขาบอกนะ ฮีเตอร์สำหรับอุ่นน้ำมันนะ เป็นถัง ภาคหัวครับ2 center นะถังนี้โบประมาณ ถังนี้ความจุประมาณ300-400 ลูกบาศก์เมตรนะ ความยากมันอยู่เนี่ยมันเหนียวนะ ก็จะล้างให้เป็นช่องๆแล้วนะ แต่สภาพ วางไว้ก่อน เห็นพื้นแดงเลยนะเนี่ยนะ เนี่ย ตำแหน่งนี้แหละ จัดการให้สะอาดเนียนเลยนะ นี่ แต่เราเล่นงานที่สูงแล้วนี่นะ <laughs> ถัง ท่อ sounding ถัง ballast นะไปอยู่ตรงในเฟรมนี้พอดี เราอัดน้ำเข้าไปนะมันจะรั่วนะ มีโอกาสที่จะรั่วเข้าหาสินค้าก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ สองอันเลย ความยากมันก็คือมันอยู่สูงอะ เรือก็โคลงด้วยนะ เวลาเราก็มีจำกัดนะมันก็ต้องทำอย่างนี้แหละ ทำบันไดไต่กันไปทำ staging อยู่ข้างบนนะ ก็ท่อก็เตรียมไว้ก็ประมาณสัก10 เมตรนะท่อเส้นนี้นะ ท่อ นิ้วครึ่งไงนิ้วสลิงไงนะ งานเก็บ บิว เคลียร์ให้แห้งเลยครับนี่นะเสร็จ สินค้าเก่าๆอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วก็ปิดด้วยกระสอบนะ สภาพ tank top ระวางสองนะ เมื่อ เข้าอู่คราวที่แล้วนะก็เปลี่ยนแผ่นเหล็กไปนะ ความยาวจากนี่ไปโน่นก็30 เมตร กว้างก็ประมาณ20 เมตรเนาะประมาณ600 ตารางเมตรครับเปลี่ยนแผ่นเหล็กใหม่นะฮะ หนาประมาณ20 มิลนะ ความหนาประมาณ20 มิลนะ
น้ำเข้าสะพานจากระวางสองครับ ครับ ตอนนี้ดูดบิ้วสี่ขวาอยู่ไหมครับ
เป็น ตัวตรวจจับระดับน้ำในระวางนะฮะ มีอยู่2 จุดนะนี่ตัวเขาเรียก pre นะ เป็น water ingress ที่เป็นหัวเซนเซอร์นะ ถ้ามี น้ำมาแตะตรงหัวระวางฮะตรงนี้นะมันจะกระจายลามไปที่ สะพานเดินเรือนะเวลาเราบรรทุกสินค้านะ เป็นระดับที่1นะเขาเรียก pre อันนี้ high แล้วเนี่ย ระดับข้างบนนี่ Water Ingress นะระบบ ตรวจจับน้ำในระวางเนี่ย ข่าวอากาศว่าวันนี้เย็นๆก็จะเงียบสงบลงหน่อยนึงนะ ต้องบอกงั้นนะครับ กลางมหาสมุทรแอตแลนติกก็ อารมณ์ก็จะประมาณนี้ ยิ่งเรือเบาด้วยครับนะ อีกประมาณ 4-5 วันฮะเราจะถึงที่ พอร์ต คิวเบกนะประเทศแคนาดานะ
ขวาเป็นไงบ้างครับ
ยังไม่มีใครดูหนสักพักหนึ่งอะ
ครับ
ห้องเครื่องเขาขึ้นกันหมดแล้วตอนนี้อยู่ในระวังกันหมดเลยปากเรือเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูให้
ครับพี่ได้ครับอันนี้ CG แจ้งมาแล้วพี่ว่า ปรับไปกั้มให้แล้วครับ
เราก็ซ่อมกันไปฮะซ่อมความยากลำบากนะ <laughs> อยู่หน้างานนี่ก็เจอทุกสถานการณ์นะ กลางคืนก็หัวฟัดหัวเหวี่ยงกันนอนกันไม่ค่อยได้ตื่นเช้ามันก็ต้องทำงานอีกนะ
นั่นแหละ
<laughs> นี่งานเรือก็ประมาณนี้
โดน มันมีใบเบอร์อยู่ฐานเช่นน่ะ เขียนเงาวะ
อาหารเย็นครับวันนี้นะ เจ๊ปุ๊กก็ทำ ต้มยำไอ้ต้มจืดกระดูกหมูนะแล้วก็มี ปลาทรงเครื่องนะ
ไม่กล้าตอบ
เลิกงานวันนี้อาหารเย็นเนี่ย ก็ได้ไหมซุปได้นะ
ครับอร่อยครับ
อร่อยครับอร่อย เป็น เต้าเจี้ยวใช่ไหมเต้าเจี้ยวหลนนะประมาณนั้นนะ
ครับผม
แล้วขาดปลาดุกนะ ประมาณเนี่ยใช่
<laughs>
แต่ว่าผมติดใจนี่ลูกพี่คนนี้นะเขาสักยันมาเต็มตัวแล้วฮะไม่รู้คันอะไรนะ <laughs> ก่อนจบคลิปวันนี้ บรรยากาศ ตอน คลื่นก็ยังเกรี้ยวกราดอยู่เหมือนเดิมนะ ลมแรงนะลมแรงครับ วันนี้เวลา
หายแล้วมาแป๊บเดียว นี่บางๆจางๆ
ทุ่มครึ่งครับทุ่มครึ่งวันนี้ ดูบรรยากาศข้างนอกนะ สมาชิก เรือเราก็ยัง ทำงานอยู่นะน่าจะเลิกประมาณกี่ทุ่มวันนี้ต้นเลย2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยนะ งานก็เก็บไปเรื่อยๆนะ ความลำบากของเราก็คือ เนี่ยมันมีคลื่นนะมันทำงานไม่คล่องตัวนะ ทั้งลมทั้งแรงทั้งคลื่นเนี่ย งานที่สูงก็เราก็ทำไม่ได้นะ จะมีเวลาให้เราทำหรือเปล่า เวลาก็ งวดเข้ามาติ๊กติ๊ก <laughs> นะ ระวางหนึ่งกำลังจะปิดฝาระวางครับ ลมก็ ลมแรงมาก นี่ ทุ่มกว่าๆแล้วนะ เนี่ยบรรยากาศกำลังคืนเนี่ย กลางมหาสมุทรแอตแลนติกอะ ทำงานก็สู้กันอย่างนี้แหละครับคนเรือนะ ดึกๆดื่นๆบางทีทำทั้งวันทั้งคืนนะ จนกว่างานจะเสร็จนะ เราถึงจะ วางมือได้นะ เรายังเหลือเวลาอีกประมาณสัก 4-5 วันนะ แล้ววันนี้วันที่ 16 เรือเราจะถึงวัน ที่ แคนาดาในวันที่ 22 นะ 22 23 นี่แหละ นี่เหลือ กลางมหาสมุทร โดดเดี่ยวเดียวดาย เหลืออีกประมาณสัก 5-6 วันนะเราก็จะถึง จุดหมายกันแล้ว ช่วงนี้มันวิ่ง speed ไม่ได้นะเพราะว่ามัน มีคลื่นเนี่ยนะ เครื่องเราก็ดับไปหลายรอบนะ <laughs>